สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate Train นะครับก็
ไปออกเดินทางแล้วครับ
วันนี้นะครับผมจะพานั่งรถไฟกลับจากสถานี Lauterbrunnen ครับไปยัง Grindelwald นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 18 กรกฎาคมครับ ขณะนี้เวลา 18:32 น.ครับ เราก็ได้ออกจากสถานี Lauterbrunnen ครับ มุ่งหน้ากลับสถานี Grindelwald ครับ โดยที่ขบวนรถไฟนะครับก็จะ มุ่งลงจากภูเขาครับ แล้วก็ กลับไปยังบริเวณสถานีสไวรูชิเนตนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยครับจะเห็นว่ามีลำธารครับก็เลียบข้างทางรถไฟนะครับ โดยที่บรรยากาศนะครับก็จะเป็นบรรยากาศ ขากลับครับ แล้วก็เราจะได้เห็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่นะครับเป็นภูเขาไกลๆ จะแตกต่างจากขามานะครับ ที่ช่วงเช้าขบวนรถไฟมุ่งไปอีกทางหนึ่ง รวมถึงเราจะได้เห็นแสง ในช่วงเช้าครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ เป็นบรรยากาศยามเย็น แต่ว่าที่ Switzerland ช่วงนี้นะครับ ก็พระอาทิตย์ตก ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับ ฉะนั้น ถึงตอนนี้จะเป็น 6 โมงกว่าแล้วครับ เราจะเห็นได้ว่าแสงยังคงมีอยู่ครับ แล้วก็บรรยากาศดูดีมากครับ คือผมชอบนะครับรถไฟสายนี้คือมันสามารถเปิดหน้าต่างได้ครับทำให้เราได้ รับสัมผัสชมวิวกันอย่างได้เต็มที่จุใจไปเลยครับ แล้วก็รวมถึงอุณหภูมิในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าร้อนของเขานะ ก็ ไม่ได้สูงขนาดนั้นครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าองศาครับ ซึ่งทางรถไฟเนี่ยครับก็จะเลียบลำธารไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนถึงตัวสถานี ดังที่กล่าวนะครับ เดี๋ยวจะเป็นสถานีถัดไปนะครับ ที่เราขบวนรถไฟเนี่ยจะจอดนะครับ ซึ่งพอขบวนรถไฟจอดแล้วเนี่ยสถานีเนี่ยก็จะเหมือนเป็นเสมือนเหมือน สถานีชุมทางนะครับ โดยขบวนรถนะครับก็จะ จอดแล้วก็เราต้องรอต่อขบวนรถนะครับ อีกขบวนหนึ่งเพื่อแยก เบี่ยงไปทางซ้ายนะครับ ขึ้นไปยังทางสถานีกรินเดลวัลล์นะครับ
ใช่
ครับก็ในระหว่างนี้นะครับก็จะ ให้ได้สัมผัสรับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ว้าว
แล้วก็ถ้ามีช่วงไหนที่ผมจะ สามารถแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆได้ครับ ก็จะแนะนำขึ้นมานะครับ สำหรับทางรถไฟในช่วงสถานี Lauterbrunnen นะครับ ไปลงไปยังสถานีสไวรูชิเนตนะครับ ก็เป็นทางรถไฟทางเดี่ยวนะครับ ก็คือเป็น ทางรถไฟที่มีทางเดียว ถ้าขบวนรถไฟ จะวิ่งสวนทางกันนะครับ ก็จะต้องอาศัยย่านสถานีที่มีทางหลีกครับ เพื่อที่จะสามารถหลบขบวนรถกันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับขบวนรถนะครับ ก็ หลังจากวิ่งเลาะลำธารมายาวนานครับ ก็นี่ครับข้ามลำธารนะครับ แล้วก็เตรียมนะครับเข้าสู่สถานีสไวรูชิเนตครับ แล้วขบวนรถนะครับก็เคลื่อนตัวอีกครั้งนะครับ จากตอนแรกที่เป็นสัญญาณไฟสีแดงนะครับ ก็เปลี่ยนไฟสัญญาณเรียกเข้าแล้วนะครับ ขบวนรถเลยสามารถเข้าสถานีได้ครับ ขณะนี้เวลา 18:40 น.ครับ เวลาท้องถิ่นของที่ Switzerland นะครับ ก็นี่ครับ เริ่มเข้าสู่ย่านสถานี จะเห็นว่าตรงสถานีนี้นะครับ ก็จะมี รางนะครับที่เขาสามารถแยกเข้าไป เป็นเหมือนเสมือนเท่าที่ผมเห็นน่าจะเป็นเหมือนกับโรงเก็บ รถจักรโรงซ่อมบำรุงขนาดย่อมนะครับ รวมถึงทางด้านขวามือนะครับของขบวนรถที่ถ้าหากว่าเรามุ่งหน้าไปนี่ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่ามีทางแยกไปยัง Grindelwald นะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วก็รางจาก Grindelwald เข้ามาบรรจบกันตรงนี้ครับ รวมถึงถัดไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะมีการ เตรียมนะครับในการก่อสร้าง เพื่อที่อาจจะเพิ่มรางในอนาคตนะครับ อันนี้ผมเองก็ยังไม่แน่ใจครับ แต่เบื้องต้นนะครับก็ เราต้องลงการโดยสารที่สถานีนี้ครับ ซึ่งขบวนรถขบวนนี้ครับเขาก็จะ เดินทางต่อนะครับ ลงไปอย่างที่ สถานีเอนเทลาเกนออสครับ นี่ครับมุ่งลงไปแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 18:43 น.ครับ ก็ขบวนรถออกจากสถานีสไวรูชิเนตนะครับ แล้วก็เรานะครับต้องรอ ขบวนรถไฟที่มุ่งขึ้นมานะครับ ก็คือจะต้องไปหลีกกับขบวนนี้กันก่อนนี่แหละครับ แล้วก็เราจะเดินทางกลับ Grindelwald ต่อไปครับ 18:46 น.ครับ ผ่านไปแค่ 3 นาทีนะครับ ก็มีขบวนรถไฟนะครับ มุ่งหน้าเข้ามาสู่สถานีสไวรูชิเนตนะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าขบวนรถนะครับ คันแรกนะครับ ลักษณะเขาจะแตกต่างนะครับจาก คันตรงกลางนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นได้เลยลักษณะที่แตกต่างกันนี่ครับ ขบวนรถไฟ ตรงนี้เขาจะลักษณะเหมือนกันใช่ไหมครับ และ พอพ้นตู้นี้ไปครับ นี่ ก็จะเห็นว่าขบวนรถไฟจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่ง ตรง ความแตกต่างของขบวนรถไฟนี่แหละครับ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงแรกของขบวนรถนะครับ ก็จะมุ่งหน้าครับไปสู่สถานีเลาเทอร์บรูเนนนะครับ ส่วน ซีกหลังของเรานะครับ ตรงนี้ช่วงหลังเนี่ยก็จะมุ่งหน้าสู่สถานีกรินเดลวัลล์นะครับ โดยที่ตรงชั้นขณะนี้เวลา 18:49 น.นะครับ ก็ ขบวนรถออกจากสถานีสไวรูชิเนตซึ่ง ตรงเมื่อสักครู่นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นคือจุดขึ้นรถที่รถไฟในส่วนที่จะไปกรินเดลวัลล์นะครับ และถ้าถัดมานี่ครับอย่างที่เราเห็นตรงนี้จะมีป้ายอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย ใครที่จะขึ้นรถไฟไปที่เลาเทอร์บรูเนนนะครับ เขาจะมีการจำแนกครับ ก็คือให้มายืนตรงนี้นะครับของสถานี มีการจำแนกไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็จะทำให้ เรานะครับสามารถเลือกขึ้นรถไฟ ได้ถูกขบวนนะครับ เพราะว่ารถไฟพ่วงมาด้วยกันนะครับ แล้วก็ค่อยแยกเส้นทางณสถานีนั้นนะครับสถานีเมื่อสักครู่ และแน่นอนครับตอนนี้ เราได้กลับมายังเส้นทางมุ่งสู่ Grindelwald นะครับ ก็จะเป็นทางรถไฟอย่างที่เห็น เหมือนในคลิปก่อนๆครับ ก็จะเป็นเลียบภูเขาเลียบลำธารมีเข้าอุโมงค์บ้างนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันจะเป็น ในช่วงบรรยากาศยามเย็นนะครับ ครับเวลา 18:54 น.ขบวนรถไฟก็ออกจากสถานีรุชเชนทัลครับ ก็ มีผู้โดยสารลง 2 คนนะครับ ซึ่งถ้าจากคลิปเนี้ยก็เราจะเห็นได้ว่า จริงๆแล้วนะครับระยะทาง จากสถานีสไวรุชิเนตนะครับไปยังสถานีกรินเดลวัลนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะครับ ถึงจะมีระยะทางบ้างครับ แต่ ถึงจะไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น รถไฟ Switzerland เนี่ย รอบขบวนรถเขานะกับถี่นะครับ ก็คือตีซะว่ามีขบวนรถไฟเนี่ยทุกครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้นะครับ เท่าที่ผมได้เช็คเวลามาคร่าวๆเนี่ยตีซะว่ามีขบวนรถไฟเนี่ยวิ่งมาถึง Grindelwald นะครับ จนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ โดยประมาณนะครับ ทำให้การเดินทางโดยรถไฟของเขาเนี่ย เรียกว่าสะดวกจริงๆนะครับ เนื่องจาก หนึ่งรอบรถนะครับ สองก็คือรอบรถเนี่ยเขากินระยะเวลานะครับ ก็คือครอบคลุมระยะเวลาส่วนมากครับ ครับก็เจอขบวนรถหลีกกันด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นขบวนรถขาลงครับ ส่วนเราก็เป็นขาขึ้น ก็ สวนกันเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนเราเองก็จะ เดินทางต่อเช่นกันครับ เวลา 19:02 น.ครับขบวนรถมาถึงสถานีสเกวนดี นะครับก็ จอดรับส่งผู้โดยสารครับ หลังจากนั้นก็ออกเดินทางต่อครับ มุ่งสู่สถานี Grindelwald นะครับ ซึ่งก็จะ ก่อนถึงสถานีมันจะมีป้ายอยู่รถนะครับ Grindelwald Terminal นะครับ นี่ครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะครับขบวนรถก็เลียบลำธารไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ชอบนะครับบรรยากาศมันดีมากจริงๆได้ยินเสียงลำธารแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็นี่โอนเราจะเห็นลำธารนะครับ แต่ว่า ชัดๆเลยนะครับรวมถึงเราเห็นวิวภูเขาสูงไปรอบๆเลยครับ คือแบบ ว้าวมากว้าวมากจริงๆ แล้วก็พอพ้นแนวนี้ไปครับขบวนรถนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ เมืองนะครับ เมืองกรินเดลวัลล์ครับ
ได้ถ่ายเมื่อวาน
จังหวะดีมากนะครับขบวนรถไฟนะครับก็ มาจาก2เส้นทางนะครับแล้วก็ มุ่งมาเจอกันที่สถานีปลายทางเลยนะครับ Grindelwald ครับ นี่ ซึ่งขบวนรถไฟในฝั่งทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นเส้นทางที่ มุ่งนะครับไปยัง เส้นทางที่จะขึ้นไปยังเขาจุงฟลาวนะครับที่ท่านผมทราบมาครับ ซึ่งขณะนี้ก็เวลา 19:08 น.นะครับของเวลาท้องถิ่นครับ ก็เราถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ขอลากันไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ